Thank you. 你长得帅。 เก้วแก้วน้องเจ้าแก้วแก้วน้องาจากจัหวัดอะไรอ่ะชับบุลรี อยู่ในทั่วไปไม่ไม่ใช่เพื่อนเหรอเนี่ยที่นั่งกันอยู่แต่แรกเพื่อนไหมลูกก็คงคงเป็นไปครั้งครั้งไปอ๋อโอเคเหมือนกับพี่ใช่ไหมเหมือนกับพี่ที่หนูเคยถามว่าพี่เป็นพี่ไหนพี่น้องพี่อยู่ไหนเออว่ะเออพี่บอกก็ไม่มีใครตอบเออจริงเว้ยเฮ้ยตอนนั้นเราต้องคิดอ๋อสรุปแล้วเขานั่งกันอยู่แต่แรกไม่ใช่เพื่อนเหรอไม่่ใชเพื่อนอะไรอะไรนะเพื่อนหนูโดนล้างจานเพื่อนหนูโดนล้างจาน เพื่อนหนูโดนล้างจานอาจจะโดนคุณแม่ทำรั่วหนูชอบน้องว่ะแย่เพื่อนหนูไม่ว่าหนูว่าค้นยุ่งกันไงพี่ไม่ว่าอะไรเลยแต่ทำไมไม่ช่วยเพื่อนล้างจานวะทำไมปล่อยเพื่อนทำไมอะไรนะว่างจานว่างว่างจานใครคุยก่อนที่บุกตะกี้มาที่สี่เลย ก็คือล้างจานเออแก้มว่างเมื่อไหร่จะไปจับจานก็เลยบอกว่าว่างจับอ๋อออโอเคังไรก็แนวถามหน่อยว่าที่มาเนี้ยเป็นงานสซยิดพี่ใช่ไหมเดี๋ยวังยังเลยจะไม่ถึงอย่างนั้นอันนี้เป็นโครงการพลังงานสะอาดโฮปสปอนนี่รักโลกหมดเลยนะเนี่ยรักโลกหมดเลยนะโลกอะไรคะโลกเราที่แหละโลกเรา ยนนจริงๆะเี่พี่ก็ให้หนูถอดขนตาแล้วก็ล้างเมคอัพออกแล้็เปิดวันนั้นที่ไมกินข้าวแหละสวยใครเห็นด้วยว่าแพลวสวยขึ้นสียงรี้ต้องมาขอบคุณเกาหลีมากๆค่ะรอเล่นรอเล่นเราจะจะจะมืดละค่ะร้องเพลงร้องเพลงดาวให้พวกเราฟังหน่อยสิได้ค่ะพี่ร้องจนได้ดีเลยนะคะเพลงนี้เจ้าของเพลงจะให้พี่ แล้อไปเลยเดี๋ยวพี่จะดึงลงมาให้ได้ไม่ต้องดึงดาวไม่ต้องดึงดาวไม่ต้องพี่เป็นตัวอย่างของการทำดูดาวได้ถูกต้องนะคะนี่น้องวอนน้องน้องวอนไปน้องโตเขาทำเลดาวไว้เอ้าเปิดสัตว์ที่โทรศัพท์หน่อยสิพวกเราจะได้สวยงาม